ในในพวกนี้แอบได้
ถ้าผมอยู่ในพุ่มนี้เลยอะ ตอนเปิดประตูผมก็ยิงอะ
มันมันจะเนียนไหมล่ะ
มันก็ไม่น่าจะเห็นนะ ผมคิดว่ามันไม่เห็นนะ
เอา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 ตามนั้นตามนั้นเดี๋ยวรอตรงเนี้ย
วิ่งแล้วตัวนึงแต่เดฟวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
โอเคโอเคโอเค
แต่เดฟวิ่งมาแล้ว
ย้ายมาเลยย้ายมาเลย
เดฟมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว เราคนสุดท้ายเปิดประตูหรือว่าเราคนแรกเปิดประตู
คนสุดท้าย
ถ้าคนสุดท้ายเอ็มตายแน่
ใช่เหรอ
เชี่ยสามตัวไอสัตว์
เฮ้ยมันไม่เห็นผม มันไม่เห็น
อ๋อมันเอาของมาเก็บมันเอาของมาเก็บ
มันไม่เห็นผม
มันมัน
แต่เดฟมันไม่เห็น
โอ้สี่ตัวเอ็ม
ใช่เหรอสี่เลยเหรอ
สี่ตัว
เหี้ย
เอาไงหมดเนี่ยไอ้เหี้ยต้องรอคนสุดท้ายขึ้นรถ
เหี้ย
ผมว่าแล้วเอ็มไปแอบแล้วมันเห็นแน่เลย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น มันไม่เห็นแต่เดฟมันไม่เห็น
ออกไปยิงสามตัวเลยได้ปะ
แต่เดฟมันไม่เห็น
เอ้ยไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาดีกว่า
มันไม่เห็นแต่เดฟ
เฮ้ยสี่ตัวเอ็มมันอยู่สี่ตัวแล้วมันอยู่สี่ตัวแล้ว
จริงมันไม่เห็นจริง มันไม่เห็นนะเนี่ย มันเปิดประตูยัง รอมันขึ้นรถ รอมันขึ้นรถ
ขึ้นตัวหนึ่ง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ตัวไหนจะเปิดประตูวะ
เฮ้ยมันไม่เห็นจริง เฮ้ยมันไม่เห็นจริงๆ เฮ้ยแต่เดฟมันไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย
เออว่ะขึ้น ใช่ใช่ดีดีแล้วดีแล้วดีแล้ว มันกินอาหารแล้วเปิดประตูแล้วจะเปิดประตูแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว ไป
มีวะมีไม่ใช่เหรอ
ตาย ไปหมด ใจเย็นเดฟ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ยิงที
เอาสุดนะ เอาสุดนะเดี๋ยวเอาสุดนะ
ไม่ยิง
เอ้ยเกิดใกล้อยู่พี่เกิดตรง เอ สาม
เออ
พี่มารับผมหน่อยได้ไหม
ตรงไหน เอ สาม วะ
ข้างล่างลงปูนอ่ะพี่
อืมอืมโอเค
ไอ้ไอ้เหี้ยมันมีบ้านคนนี่หว่า ตรงลานโล่งอ่ะ
ไปหาที่ลานโล่งเลยป่ะหาลานโล่งเลย
จะโดนยิงหรือเปล่าอ่ะอุ้ยบ้านมีเครื่องบินด้วย
แก้มอยู่นี่แป๊บหนึ่งนะ
เอ็มมันมีคนเดินตามหลังผมวะ
ตรงลานโล่งๆนั่นแหละพี่
ได้ได้
เอ็มมันมีตัวทิ้งไว้นี่ตัวหนึ่งด้วยอยู่ที่สุด
หืม ใช่เหรอ
เออเออเออมีคนทิ้งไว้ตรงถนนด้วย
ดักกะเด้
เออมันดักไว้ไม่ไม่แต่มันทำอะไรไม่ได้มันมันดักใน safe zone เอ็ม
ใช่ไปดักขอน้ำไปบนแป๊บหนึ่งนะ
<laughs> เออโอเคโอเค
เฮ้ยมีบ้านโบสถ์แถวนี้นี่
ฮะ บ้านโบสถ์
มีโบสถ์แถวนี้นี่เพิ่งเห็นมีโบสถ์แถวนี้เพิ่งเห็น
โบสถ์ แก้มอยู่ไหน
เราจะสร้างโบสถ์เหรอ
โบสถ์
โบสถ์
ประภาคาร
โบสถ์
อ่าไม่โบสถ์หอระฆังสัก
เออ
พี่
อย่าง
เตรียมในห้องทั่วไปนะ
ประภาคาร แก้มฟังพี่นะฟังปากนัชชานะคะปะภาคาร
เออ โอเค มัน search ได้ไหมอ่ะ
เออได้ยังไม่ล็อกโอ้โหอยู่บ้านเราเต็มเลยวะ
อยู่เยอะเลยบอล
ทำทรงมาเฟิร์ส search แล้วกัน
ผมพิมพ์หาตี้ได้ไหมเนี่ยหาตี้ครับอะไรเงี้ย
ป้าจะตาย
แกมานี่แกมานี่มานี่ มานี่แกมานี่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 
มึงใครมึงเอาไป อู้พี่ซอมบี้เยอะมาก
อ่าได้ยินเสียงเครื่องบินแล้ว
แกอยู่นิ่งไง
พี่ดูพี่ให้หนูนี่ยังไง
ลงจอดเลยพี่ตอนนี้แหละเดี๋ยวผมวิ่งไปหา เอา
ไอ้เหี้ยจริง
ทำไมตั้งงั้นนะ <laughs>
แกมแกมเราเราวิ่งเราเราวิ่งรอบเลยวิ่งวิ่งวิ่งมั่วเลยวิ่งมั่วเลยวิ่งมั่วเลย
เออมันจะตาย
ไปเรียนพิเศษแล้ว
อ้า
เอ้ยจะตายจะตายเฮ้ยจะตายไอ้เชี่ยมันทำให้เดินทอมบี้ติด เอ้ยตายไอ้เชี่ย
ก็เขาสร้างแล้วมันก็ควรถอยไง
ก็คือเขาเพิ่งมาสร้างเพื่อที่จะแบบเหมือนจะเหลี่ยมอะไรประมาณนี้
มึงบั๊มตั้งแต่อยู่ตรงโน้นแล้วไอ้เหี้ย
คือผมไม่ได้ไปป่วนนะ
คุณ คุณคุณพี่คุณพี่บัมตั้งแต่อยู่ตรงสภาคารแล้วครับ
ป่วนตอนแรกอะ
อ่ะแล้วตรงนั้นธงพี่เหรอ
อ่ะก็ตรงนี้ผมจะทำธงทำบ้านตรงเนี้ย ก็ผมเพิ่งมาทำผมไม่มีบ้านอ่ะ
ไม่แล้วตรงนั้นคือธงเหรอ ก็ผมก็ไม่ได้ป่วนตรงธงนี่
ก็ผมกำลังจะทำธงตรงนั้นแล้วผมโดนป่วนอ่ะ
อ่า
ผมโดนซอมบี้แบบลุมตีมสิบตัวเงี้ยผมจะทำยังไงผมจะทำธงได้เหรอ
ก็คือ ก็คือเหตุการณ์มันเกิดก่อนไงก็คือไล่มาตั้งนานแล้วไงแล้วคือยังไงก็คือมัน ตามเกมอ่ะ
<laughs> โอเคโอเค
ตลกตลกเออตลกตลกอุ้ยแต่ดูก็ดิเอา
เออ
เปลี่ยนนะพี่
เออพูดดีๆพูดดีๆก็ได้
นี่สรุปมันเกม SCUM หรือมัน FiveM ครับเนี่ย
พูดดี
ไม่เหมือน Harvest Moon เลยตอนเนี้ย
ๆผมผมก็พยายาม คุยปกติเนี่ยเออ
เหมือนเกม Harvest Moon เลยตอนเนี้ยไม่ใช่เกม SCUM แล้ว SCUM แล้ว
นี่มันเกมอะไรครับเนี่ย
ไม่ก็แอดมินตัดสินก็ได้ครับ
ใช่ก็เนี่ยเขาขับรถเข้าวงเขียวแล้วผมทำไงต่อแล้วเขาสร้างบ้านก็คือผมต้องไปใช่ไหม
เอาก็ใช่
เอาก็ตามกฎไงครับ
เขาสร้างบ้านจะเอารถเก็บอ่ะ
ถูกต้องแล้วเหรอ
อย่างนั้นมึงจะถามทำไมมึงก็รู้อยู่แก่ใจมึงจะถามทำไมวะไอ้เหี้ย อะไรของมึง
ผมถ้าทางนั้นแอดมินผมขออนุญาตให้พวกเขาออกจากธงผมได้ไหมผมจะทำบ้านต่อครับแอด
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมลองปรึกษากับทีมงานก่อน
โอ้โหจริงจะปรึกษาเกิด
มึง
พี่เทพ ขับรถลงน้ำเหอะ
ไม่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 ขับไม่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 เอาไม่เอาไม่เอา
เอางี้นะเอางี้นะคือผมได้รถมามันก็เป็นรถของผมแล้วและรถนั้นผมก็เป็นคนใส่ล็อกไปแล้วถูกต้องไหมครับแล้วคุณมาตามเอารถคืนคุณก็ต้องฆ่าผมไม่ได้เพื่อที่จะเอารถคืนแค่นั้นเองอะครับ
ถูกต้อง
อันนั้นมันไม่เกี่ยวกันครับประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าธงเนี่ยมันเพิ่งมาครับ
เอ้า
เอามันไม่เกี่ยวครับผมจะสร้างธงตอนไหนก็ได้มันมีกฎห้ามนะครับว่าห้ามสร้างธงยังไงอะครับ
อ่า
มี
สร้างในพื้นที่ที่เรามีคนอยู่แล้วก็แบบว่าให้คนไปเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ประเด็นตอนแรกคือคุณบอกว่าอ่ะผมมาป่วนเขตธงบ้านคุณมาไอ้พาหนะอย่างเงี้ย
เอาคือ
เอาก็นี่ไงครับธงก็อยู่หลังบ้านแล้ว
ต้องออกใช่ไหมแต่ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้คือที่มันมีประเด็นกันอ่ะคุณเพิ่งสร้างไงอ้าวก็คุณ
ก็เนี่ยอยู่ในบ้านแล้วเนี่ย
ก็
เพิ่งสร้างไงเมื่อกี้ก็คือ
มันก็มันก็
ใช่
ที่บัมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็คือที่บัมกันก่อนหน้านี้ก็คือคุณไม่มีไง
ที่เดี๋ยวเดี๋ยวที่บัมอ่ะเอาเอางี้นะเอาเอาปัจจุบันก่อนนะ ถ้าเรื่องบัมตรงนั้นอ่ะมันไม่ผิดกฎเพราะว่าไม่มีธงก็ถือว่าจะจบกันไปแต่ตอนตอนเนี้ยผมมีธงอยู่ตรงนี้ ผมต้องการให้พวกคุณออกจากเขตธงผมเพราะผมจะทำบ้าน
ก็เนี่ยก็ให้แอดมินตัดสินครับก็รอแอดมินปรึกษา
ฮะ
ยากอะไร แค่แอดมินก็อยู่คุณก็บอกแอด
อืม
มันไม่เข้าใจเลยไงวะไอ้เหี้ย
มินไม่ใช่หรอว่าเนี่ยก็รอแอดมินสิคุณลองแอดมินคุณก็ให้แอดมินตัดสินแค่นั้น
มันจะเอาให้ได้เหรอพี่เดฟไปเถียงมัน
ไปไปไปเดี๋ยวกูหยิบของนี่ไปทำบ้านดีกว่ามาละ
ทำบ้านต่อเลยแต่เดฟเอารถเข้ามาเลยเอารถเข้ามาใส่ล็อกละ
ทำบ้านต่อละ มึงไม่สนละไอ้เหี้ย
ของ
เอาจะดึงล็อกกูออกด้วยเอา ทำไรอะ ทำไรอะ ทำไรอะ
เปิดประตูเปิดประตูรถเข้ามา
เปิดประตูดิเปิดประตูดิ เฮ้ยไม่ไม่ใช่เอ้ย
โอเคงั้นเดี๋ยวเอาอย่างนี้ละกัน อ่า ตอนนี้อ่ะที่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 เป็นทีมเยือนนะที่ที่เป็นทีมเยือนรบกวนเดี๋ยวเอาเอาพาหนะออกไปก่อนส่วน เรื่องธงเนี่ยเอาจริงผมผมต้องยอมรับเลยว่าผมคาดไม่ถึง เพราะว่ามันไม่มีใครเขาทำกันไอ้ที่ว่า
ไม่ใช่
เอาธงมาแล้วอยู่ๆก็มาปักแล้วก็ ทำเป็นเหมือนกับว่าอ่า
ฮะ
โอเคเขตตรงนี้ปลอดภัยอ่าฮะ
ฮะ
ก็เลย เดี๋ยวผมจะต้องอัปเดตกฎซะหน่อยแต่ว่าจนถึงอ่าตอนเนี้ยก็คือว่า รถอะผมต้องแสดงความเสียใจกับของอ่าทีมมาเยือนด้วยเพราะว่า ถือว่าเขาอยู่ในธงเขาเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว โอเคเนาะ
ได้ครับตามนั้นครับงั้นแอดมินถ้างั้นเดี๋ยวผมกลับบ้านแล้วผมเบิกรถใหม่แล้วกัน ที่ที่มี ที่ผมอะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
เบิกได้ไงวะรถโดนขโมยมันเบิกได้เหรอ
ได้ เอ่อยังไงก็คุยกันดีๆนะแต่ว่าถ้าเกิดคุยกันไม่ดีก็ไปยิงกันข้างนอกแล้วกันโอเคเนาะ
ไม่มีปัญหาครับ
มันเบิกรถได้เหรอเดี๋ยว
แอดมินครับถ้าสมมติโดนรถโดนขโมยไปแล้วเบิกได้ครับ
ยังไงนะครับ
ถ้าสมมติว่ารถโดนขโมยไปแล้วเบิกได้ครับ เขาโดนขโมยตรง ซี สองอะตรงคุกอะหรือไง
อ๋อไม่ครับคนเอ่อคนนี้เขาเป็นปาร์ตี้ที่ชนะกิจกรรมที่เพิ่งจัดนะครับ
อ๋อ ขอโทษขอโทษผมแค่สงสัยถามเฉยๆนะอย่าอย่าโมอย่าสงสัยผมนะผมแค่อยากถามเฉย
อ๋อไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่มีอะไร
ๆขอบคุณครับ
เพราะว่ามันมันเพิ่งมีเอ่อกิจกรรมเพิ่งประกาศเมื่อวาน
อ๋อวันนี้ผมเพิ่งลงเซิร์ฟนี้มาเลย
เขา อ่าโอเคครับ
อ่าอย่างนี้และแอดมินครับอ่าถ้าอย่างนี้ถ้ามันไม่มีกฎอยู่ตอนแรกเนี้ยครับแล้วพอมันเป็นอย่างเงี้ยพวกผมได้อะไรชดเชยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมีไหม
อ่
ฮะ
หรือว่า
า
มึงจะเอา
ฮะ
case study เฉย
อะไร
ถ้าอย่างนี้ผมก็ควรได้บ้างเนี่ยแอด
มึงจะเอา
ผมโดน bump รถอะ น้ำมันผมหมดไปเกือบครึ่งถังอะผมต้องขับวนไปมาผมต้องได้ด้วยป่ะแอด
<laughs>
เออเออ
เออ
<laughs>
เอางี้นะสมมติถ้าขโมยรถมาเนี่ยแล้วตอนจอด